สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายบัวลอย Family นะคะ วันนี้พบกับน้องทานตะวันตอนเช้านะคะ แดดออกแล้ว ทานตะวันมารับแดดนะคะวันนี้ <laughs> น้องทานตะวันของเราเพิ่งตื่นนะคะ วันนี้ตื่นสาย อาหารเช้าของน้องทานตะวันวันนี้คุณพ่อควานก็เตรียมกล้วยสุกหวานๆให้นะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีจ้า สวัสดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีจ้า จ้า ขอบคุณครับ จ้า จ้า จ้า
วันนี้อาหารเช้าของน้องทานตะวันคือกล้วยสุกหวานๆนะคะ บำรุงผิวพรรณแต่เช้าเลย น้องทานตะวันของเราเพิ่งตื่นนะคะ ช่วงนี้อากาศดี น้องทานตะวันของเราก็จะตื่นสายนิดนึงนะคะ ตอนนี้น้องทานตะวันของเราก็ทานกล้วยเสร็จแล้วนะคะ แล้วหลังจากนี้นะคะพ่อควานก็จะพาน้องทานตะวันของเรา ไป พักที่ป่าส่วนตัวของคุณยายนะคะ ว่าวันนี้พ่อควานก็ ไปทำงานที่วังทะลุเหมือนเดิมนะคะ ก็จะพาคุณยายไป ชมวิวที่ป่า จะพาอาบน้ำก่อนนะคะ แล้วก็จะพาไปชมวิวที่ป่า หลังจากนี้นะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ คุณยายทานหญ้าทานกล้วยเสร็จแล้ว คุณพ่อควานก็ จะพาอาบน้ำแล้วก็ไปพักผ่อน ชมวิวที่ป่านะคะ แต่ตอนค่ำพ่อควานก็จะไปรับนะคะ
กินใบกล้วย
แต่ตอนนี้ให้ทานใบกล้วยก่อนนะคะ
กล้วย อาหารเสริม
อาหารเสริมน้องทานตะวันนะคะ
กล้วยต้นหญ้าอ้อย
<laughs> น้องทานตะวันรับแสงแดด
ใบสดๆชอบกินใบสดๆยาย
ใบกล้วยสดๆนะคะพ่อควานตัดจากต้นสดๆเลย
ต้นเล็กๆ คนแก่เอาใจหน่อย
<laughs>
เอาใจหน่อย
เช้านี้คลิปน้องทานตะวันก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องทานตะวันของเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย